มารยาทสังคม ลูกรัก การอยู่ร่วมกันในสังคมนั้น สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมารยาทสังคม เช่นความอ่อนน้อมถ่อมตน การรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ การแสดงสัมมาคารวะ มารยาทสังคมเช่นนี้เป็นอาภรณ์ประดับตัวดีกว่าเสื้อผ้า และเครื่องประดับหรูหราราคาแพง ลูกควรฝึกฝนปฏิบัติมารยาทสังคมเหล่านี้เข้าไว้ ให้คล่องแคล่วเคยชิน เวลาทำจริงจะได้ไม่เคอะเขิน เวลาไปพบปะติดต่องานกับผู้อื่นก็ดี ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดี หากลูกรู้จักปฏิบัติมารยาทสังคมที่ดี ลูกจะได้คะแนนนิยมเป็นพิเศษจากผู้ที่ลูกไปหา มารยาทสังคมนี้ก็เป็นเสน่ห์ของคนอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับความเกรงใจ ไม่ว่าใครล้วนแต่ชอบคนอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ พูดจาอ่อนหวาน รู้จักวางตัวดีด้วยกันทั้งนั้น คนมีความรู้ดีมีฐานะดี แต่ขาดเสน่ห์คือมารยาทสังคม จะน่ายกย่องนับถือได้อย่างไรเล่าลูก